พลังน้องอิงพลังบอสโจพลังโซเชียลนะดูด คนดังเข้ามาร่วมงานกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ต้องบอกว่าพลังน้องอิง พลังวงสาวน้อยพลังโซเชียลทำให้ดาวดังๆต่างๆสมัครเข้ามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ <coughs> นี่คือพลังจริงๆอยากรู้รายละเอียดเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง <laughs> สุดยอดนะครับ ถ้าไม่มีพลังน้องอิง ไม่มีพลังบอสโจไม่มีพลังโซเชียลคนเหล่านี้ไม่มาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอิงเป็นหนึ่งในปัจจัย ทำให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงปังดังและยืนหนึ่งบนโลกโซเชียล ร่วมกับบอสโจที่ปั้นคอนเทนต์ต่างๆเสริมทับเข้าไปด้วยนะครับเลยทำให้ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นหมอลำอันดับหนึ่งของโซเชียลเลย วงต่างๆเนี่ยกำลังส่งคนมาเรียนกับบอสโจในวันที่สามนี้นะครับคอร์สที่จัดที่ขอนแก่นเนาะเสียดายลุงไม่ได้จังหวะไปติดงานก็มีโอกาสก็อยากไปเรียนความรู้เรียนเรียนไปเถอะครับเรียนแล้วได้ประโยชน์นะครับได้ประโยชน์ลุงนี่ก็เปิดสอนฟรี นะสำหรับมือใหม่นี่หยุดไปหลายวันแต่จะเริ่มแล้วครับเริ่มเดือนสิงหานี่แหละจะเริ่มสอนใหม่นะครับหยุดไปสักครึ่งเดือนได้เนื่องจากมีงานเยอะเนาะ พลังดูดของน้องอิงของบอสโจของโซเชียลของวงสาวน้อยเพชรแพงดูดใครเข้ามามั่งคนแรกนนชานนท์นี่แชมป์ศึกวันดวลเพลง สี่สิบห้าสมัยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะคนเหล่านี้จะตัดสินใจไปอยู่วงใดวงหนึ่งนี่ ต้องคิดเยอะพอควรต้องมีฐานอะไรให้คิด แล้วทำไมมาอยู่วงสาวน้อยก็อย่างที่ลุงว่านั่นแหละคือ วงสาวน้อยมีฐานแฟนคลับเยอะนะครับฐานแฟนคลับเยอะอยู่แล้วเมื่อตัวเองเข้ามามีแสง จากโซเชียลของบอสโจ มีพลัง เอฟ ซี ของน้องอิงที่เป็นฐานแฟนคลับ อาจจะกระจายตัวไปหาคนเหล่านี้หรือไม่ก็ ทำให้มีที่ยืนเวทีฉายแสงกับนนชานนท์นี่ไม่ธรรมดาเสียงเพลงนี่ ไม่งั้น เป็นแชมป์ไม่ได้สี่สิบห้าสมัยนะครับเป็นแชมป์ไม่ได้สี่สิบห้าสมัย นี่เราเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ดูดคนเหล่านี้เข้ามา คนที่สอง ที่ พลังโซเชียลพลังน้องอิงพลังวัดโจดูดเข้ามาคือ อ้อนอัชรานี่ก็โอ้โหอยู่มาแบบเสียงศาสตร์เสียงดีนะครับเสียงดี ประสบการณ์เยอะมาก รุ่นใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกับแม่ปิยพรเลยรุ่นเดียวกันเลยโอ้นี่เอามาก็ใช้ประโยชน์ได้เลยนี่สองคนสามอีกคนนึงก็คือน้องโบ๊ทนะครับน้องโบ๊ทเสียงก็ใช้ได้เป็นน้องใหม่ไต่ดาว สามคนนี้จะมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงเดียวที่น้องอุ๋งอิงอยู่ ฉายแสงฉายแววทดแทนคนที่ออกไป สามสี่ คนได้อย่างสบายๆจากสามคนนี้นะ นี่แหละครับเลือดเก่าไปใหม่มาแต่ใหม่มาแล้วมีพลังมากก็คือมีความปังความดังอยู่ในตัวแล้ว มาฉายแสงที่นี่ยิ่ง สปอตไลท์ส่องยิ่งทำให้ <coughs> ความปังความดังของวงสาวน้อย ทบทวีขึ้นไปด้วยน้องอิงก็ยิ่งมีแสงมากขึ้นเนื่องจากว่ามีคนดังเข้ามาในวงก็คนก็อยากจะดูคนดัง เหมือนเป็นศูนย์รวมของคนดังคนดีในวง สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับนอกจากน้องอิงเป็นคนดูดเพราะว่าแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาดูแล้วคนเหล่านี้ก็จะสร้าง สร้างฐาน เอฟ ซี ให้เพิ่มมากขึ้นสุดยอดใครเห็นด้วยคอมเมนต์มา <laughs> คนดัง คนดีโดนพลังดูดเข้ามาอยู่ใน วงสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกสี่คนนะแต่จะพูดไปข้ามไปเลยเอาคนที่สี่ก่อน คนที่คนนี้สุดยอดจริงๆนะตามไปแล้วไปดูรายละเอียดแล้วสุดยอดนะครับบอสโจลงคลิปไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงคนดู หลายหมื่นปัจจุบันนี้เป็นแสนไปแล้วนั่นคือน้องหมิวรัชดาพรนะ เป็นแชมป์มาสเตอร์คีย์สมัยก่อนตอนนี้อายุยี่สิบแปดยิ่ง องค์ประกอบครบอ่ะเป็นหมอลำซิ่งไม่เคยอยู่วงใหญ่มาก่อนแล้วมาอยู่วงใหญ่สาวน้อยเพชร ลำเพลินโชว์นี่โอ้โห บอสโจพูดไม่หยุดเลยว่าคนนี้ถ้าปังดังนี่แสดงว่า วันเวลามาถึงเขานะมีโอกาสสูงมากเพราะบอสโจจะต้องปั้นแน่นอนเพราะว่าทั้งน้ำเสียงทั้ง บุคลิกทั้งลายเส้นลายเซ็นของตัว นักร้องเองนะครับส่วนจะดังแบบ ข้ามคืนเหมือนน้องหรือไม่ อีกเรื่องหนึ่ง ขณะนี้วงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะมีตัวจี๊ดจี๊ดเยอะมากนะครับเยอะมากเปิดฤดูกาลวันที่สามสิบ เอ็ดสิงหาคมเนาะ สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้โอ้โหคงจะ สนุกสนานแน่นะได้เห็นอะไรดีๆแน่บัตรกลุ่มปิดก็ วันเปิดฤดูกาลก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเนาะ ก็เป็นอะไรที่ น่าสนใจแล้วน้องอิงรับเชิญมาวงนี้ด้วยนะคือน้องหมิวนี่ต้องบอกว่า เสียงมีเอกลักษณ์ การเล่นเต้นรำนี่มีเอกลักษณ์นะประทับใจลุงถึงได้พูดว่าโอ้ดูดคนแบบนี้เข้ามานี่ไม่ใช่ธรรมดา <coughs> เขามีหมอลำซิ่งอยู่แล้วแล้วทำไมถึงยังมาอยู่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์มารับค่าตัวทั้งทั้งที่เป็น นักร้องอิสระอยู่มันต้องมีเหตุผล ต้องมีอะไรดีๆดึงดูดมาลุงว่าเป็นองค์ประกอบที่เขาเห็นน้องอิงเห็นบอสโจทำวงแล้วมันหมานมันปังอะไรประมาณนี้อันนี้คือลุงเข้าใจเองนะข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่รู้ใครรู้คอมเมนต์ด้วย <laughs> อีกคนหนึ่งก็คือ น้องเจ๋งเป้งนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับดาว ติ๊กต็อก คนชอบเต้นเอวหวานอะไรเงี้ยดังมาจากหมอลำไอดอลเหมือนกันน้องเจ๋งเป้งเนี่ยนะชื่อก็สุดยอดละมาอยู่ในนี้ก็ทำให้เสริมทัพน้องมันเจนเป็นเจนใหม่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยเป็น generation ใหม่ของวงสาวน้อยเด็กๆทั้งนั้นมีผู้ใหญ่ไม่กี่คนนะครับ ตัวเจ๋งๆคนเจ๋วๆไปอยู่นั่นทั้งนั้นเลยนะครับส่วน คนอื่นๆก็เมื่อก่อนที่บอสโจปั้นมาจะให้เป็นเต็งหนึ่งก็ตอนนี้คืออาจจะไปได้ประมาณหนึ่งนะครับถามว่าได้ไหมได้ประมาณหนึ่งตอนนี้ นางเอกหวานเจี๊ยบก็คือก้อยชาลินีเต็มร้อยในวงในวงสาวน้อยนี้ไม่ใช่ธรรมดาอีกอะก้อยกลับมาอยู่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ไม่ใช่ธรรมดาอีก นะเพราะพลังดูดของ บอสโจของน้องอิงของสื่อโซเชียลอ่ะ จะกลับมาอยู่บ้านเก่าไม่ใช่ธรรมดานะมันไม่ใช่ง่ายแล้วก็ทำแบบเต็มร้อยงวดนี้ ไม่ไผ่ก็ไผ่อะปังดังไปแน่แต่ ทั้งนี้และทั้งนั้น ถ้าเปิดวงไม่รับเชิญน้องอิงนี่ กลุ่มปิดนี่ สถานแน่ <laughs> อันนี้ความเห็นลุงนะคนอื่นความเห็นคนอื่นเป็นยังไงคอมเมนต์บอกด้วย <laughs> ถ้าไม่เชิญน้องอิงนี่เอ่อกลุ่มปิดสถานแน่นะครับ แล้วมีใครอีกมีคำแคนมีนันนันทพงศ์อันเนี้ยโอ้โห สาวน้อยลำเพลินโชว์สนุก ราคาก็ กระทัดรัดประทับใจนะครับแต่น้องอิงมาโดย รับเชิญอาจจะไม่มีค่าตัวเพราะมาช่วยพ่ออีกวงหนึ่งอะไรเงี้ย <laughs> สุดยอดสุดยอดพลังดูดของน้องอิงพลังดูดบอสโจพลังดูดของ โซเชียลมีเดียพลังดูดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำให้คนดังวิ่งเข้ามาหาใครเห็นด้วยคอมเมนต์มา <laughs> เอามาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่นะ พิมพ์ใน Google Map บ้านทุ่งคาเฟ่ก็จะขึ้นแผนที่ มีสถานที่พักผ่อนสบายๆมีอาหารหวานคาวครบครันกาแฟกาแฟนะครับอยู่กลางทุ่งนาสดชื่นสดใส มานะครับ บอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงมีส่วนลดให้นะครับเป็น เอฟ ซี สาวน้อยมีส่วนลดให้คลิปนี้แค่นี้ ไปแล้วบ๊ายบาย